สวัสดีครับมาอยู่ในเกมพิเศษอาณาจักรสามก๊กนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับเป็น combo นะครับ ธีมนะครับอีกหนึ่งธีมนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นธีมที่การใช้งานหรือว่าเงื่อนไขการใช้ skill นะครับ น่าจะ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองใช้ธีมนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าการทำงานนะครับจะได้ขนาดไหนนะครับ คือแต่ละธีมนะครับมีเงื่อนไขการทำงานที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าใครอยากใช้ธีมนี้นะครับ ก็ดูนะครับรีวิวนะครับว่าจะผ่านไหมใช้งานดีไหมน่าสุ่มไหมนะครับ ธีมนี้นะครับก็จะเป็นธีมที่ถือว่าใหม่นะครับ แล้วก็จะต่างไปนะครับ มันสามารถเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ อันนี้นะครับผมก็ไม่ได้ใช้เพิ่มเท่าไหร่นะครับ จะรีวิวนะครับแบบปกตินะครับ เพิ่มแค่ดาว5ดาวนะครับ ปกตินะครับแบบ นี้นะครับ ปกตินะครับธีมก็ลง6ตัวนะครับ เงื่อนไขจะได้นะครับ มีนะครับโจมตีนะครับคู่ 20% นะครับ มีลด damage 20% นะครับ ถ้าลง 6 ตัวนะครับ เงื่อนไขที่ใช้งานนะครับ เมื่อตนเองได้รับสถานะบวกนะครับ มีโอกาส 50% นะครับ ที่จะสุ่มนะครับ ให้ศัตรูนะครับมึน1ครั้งนะครับ ติด stun นั่นแหละครับ แล้วก็ได้รับสถานะปัญญานะครับ ทำให้พันธมิตรนะครับ สุ่มนะพันธมิตรแบบสุ่มนะครับ2นายนะครับฟื้นฟูโทสะ1จุดนะครับ คำนวณสถานะท้ายรอบนะครับ และต่างนะครับมีโอกาส 50% นะครับ ที่จะ เป็น reset สถานะลบนะครับ เหมือนกันล้าง buff ลบอะไรครับ แต่ว่าถ้าโดน buff ลบที่ตัวเองสร้างเองนะครับ มันจะ ล้างไม่ออกนะครับ คือนะครับธีมนี้นะครับก็จะเน้นนะครับที่ ความสามารถนะครับแบบ ต่างไปหน่อยนะครับ บางตัวก็จะมีเงื่อนไขการใช้ที่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าธีมนี้นะครับ เงื่อนไขคือ buff บวกนะครับ เอามายังไงดีนะครับ ก็ถ้าอยากได้ buff บวกนะครับบางทีก็ เอาแบบ ใช้ skill ทั่วไปนะครับ นี่ครับเข้าเงื่อนไขนะครับ stun แล้วก็ ให้เขานะครับติด ดูนะครับเจอธีมด้วยกันนะครับ นี่นะครับ stun แล้วก็ได้นะครับ ได้รับสถานะที่ว่าสถานะปัญญานะครับ แต่ว่าต้องโดน stun ไปนะครับ นี่นะครับ เริ่ม buff กันแล้วนะครับ ถ้าติดตัวหนึ่งมันเริ่มออก skill นะครับ ตัวอื่นก็จะมีโอกาสได้ออกด้วยนะครับนี่ครับ แล้วก็จะ stun ศัตรูนะครับ คือถ้าได้ทำ damage นะครับ แบบตัวนะครับที่ไม่ได้ต่างกันมาก มันก็จะชนะแบบนี้นะครับ แต่ถ้านะครับ เงื่อนไขนะครับ มันมาไซส์นะครับ แบบเทพแบบนี้นะครับ เป็นเทพงูและเต่านะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับอีกหนึ่งเทพนะครับ ที่น่าจะติดมากับธีมนะครับ เทพนี้นะครับ มันไซส์กับพวกนี้ได้นะครับ แทบทุกตัวนะครับ เงื่อนไขนะครับ ตัวไหนจะใช้ได้นะครับ มันต้องมีนะครับในรูปแบบนี้นะครับ ถ้าตัวอื่นเอามาใช้มันใช้ไม่ได้นะครับ กองทัพทะลวงนะครับ กองทัพทะลวงค่ายนะครับ เป็นประเภทนะครับ เป็นประเภททหารนะครับ มีลด damage นะครับ บวก 15% นะครับ ฝ่ายตนนะครับที่ได้รับสถานได้รับนะครับ skill ทั่วไปนะครับ ในการโดน skill ทั่วไปโจมตีนะครับ มีโอกาส 50% นะครับ ที่จะนะครับสร้าง damage นะครับกายแล้วก็กลยุทธ์ 60% นะครับ ต่อศัตรู2นายนะครับ โอนย้ายนะครับ status บวกของเป้าหมายทั้งหมดนะครับทำให้ตนเองแล้วก็พันธมิตรนะครับ1นายนะครับลด damage เพิ่มนะครับ 10% นะครับดำเนินต่อเนื่องนะครับ1ครั้งนะครับ ก็ได้เกาะมานิดหน่อยนะครับ คือตัวนี้นะครับมันจะให้เงื่อนไขเรานะครับ คือโดน skill ทั่วไปของศัตรูโจมตีแล้วมันเข้าเงื่อนไขนะครับ เราทำ damage ด้วยนะครับ เป็นการดึง buff ศัตรูมา ถ้าดึง buff ศัตรูมานะครับ มันก็มาเข้าเงื่อนไขเรานะครับ ก็คือเราได้ buff บวก ถ้าได้ buff บวกเราก็ปล่อย skill ทีมนะครับ ปล่อย skill ทีมแล้วก็ stun ศัตรูนะครับ ถือว่านะครับมันจะเข้าเงื่อนไขที่ดีนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ เวลาทีมมันเจอกันนะครับ มันแข่งกันอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นการนะครับใส่ประเภทนะครับเทพงูและเต่านะครับ นี่นะครับ เทพงูและเต่าก็เข้านะครับ บวกเข้าไปนะครับ อะไรที่มีในฝั่งศัตรูนะครับ เราก็จะเอาหมดนะครับ ที่เป็น buff บวกนะครับ เราโอนมาหมดนะครับ นี่นะครับได้เกาะมานะครับ เกาะหินแข็งมานะครับ คือมันจะเก่งมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับเกาะเราก็ได้มานะครับ มันจะเก่งได้นะครับ ก็ตอนที่นะครับเรานะครับมันได้ buff บวกนะครับ มันมีเงื่อนไขนะครับ ทุกธีมนะครับ มันจะเขาเรียกว่านะครับ มันมีเงื่อนไขการใช้ skill ของตัวเองนะครับ ถ้าเรานะครับ เหมือนจะดีนะครับ แล้วไปทำให้คู่ต่อสู้นะครับ เข้าเงื่อนไข skill เขานะครับ เขาปล่อย skill นะครับ เขาก็จะมีโอกาสชนะเรานะครับ แต่ถ้าเรานะครับ เข้าเงื่อนไขของตัวเองนะครับทำให้เราได้ปล่อย skill เยอะๆนะครับ เรามีโอกาสนะครับที่จะชนะเหมือนกันนะครับ ก็สลับเกมนะครับ มันเป็นการใช้กลยุทธ์ปะทะกันนะครับ ใครที่มีกลยุทธ์นะครับ สามารถแก้เกมศัตรูได้นะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะชนะนะครับ อันนี้นะครับก็ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งธีมนะครับที่แนะนำนะครับ มันก็จะใช้งานนะครับ อาจจะไม่ได้ปล่อยแบบทุก turn นะครับที่เราลงนะครับ แต่ว่ามันก็คือนะครับมันใช้มันต้องเข้าเงื่อนไขนิดนึงนะครับ คือต้องมี buff ให้มันนะครับ เวลามี buff นะครับ มันก็จะเก่งนะครับ ถ้าปล่อย skill ทั่วไปได้นะครับ โอกาสที่จะได้ buff นะครับ ก็จะดีนะครับ ก็สามารถเลือกเอาได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เพราะว่าตัวทั้งหมดนะครับมันเดี๋ยวดูนะครับ ทีมนะครับศึกน้ำค้างหวานนะครับ มันมีหลายตัวนะครับ ถ้าเราอยากได้ตัวอื่นนะครับ แบบตัวเป็นนี้นะครับ2โทสะนะครับ3โทสะหรือว่า3โทสะนะครับ หรือว่าเรานะครับอยากได้ตัวอื่นนะครับ ที่ปล่อย skill เร็วหน่อยนะครับ นี่ครับเราเลือกเอานะครับ มันมีหลายตัวนะครับ บางตัวก็เป็นตัวทำ damage นะครับ บางตัวก็จะเป็นนะครับ buff ทำ buff ทำอะไรนะครับ แล้วก็มันจะมีคู่มือต่อสู้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็มันจะให้ดูนะครับว่านี่นะครับมันเขียนตรงประเภทให้ดูนะครับ ประเภทพวก buff ลบ buff ลบนะครับ อันนี้จะเป็น buff ลบนะครับ ถ้า buff บวกนะครับ buff แบบพวกนี้นะครับ นี่นะครับ buff บวก buff ประเภทรักษา buff อะไรประมาณนี้มันต่างไปนะครับ เราก็ต้องหานะครับ ตัวละครที่มี skill แบบนี้นะครับ มาใช้งานนะครับ แต่ว่าเราต้องลงนะครับ ตัวที่เป็นธีม6ตัวนะครับ มันก็จะเข้าเงื่อนไขให้เราแล้วนะครับ อันนี้นะครับก็รีวิวนะครับสำหรับศึกน้ำค้างหวานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ